สวัสดีพี่น้องปองปายทุกคน บรรยากาศยามเช้า ที่สวนสุขภาพ มหาลัยเกษตรศาสตร์ นี่พี่น้อง มาชมบรรยากาศนำกันพี่น้อง หลังฝนตก สองสามวัน หลังวันวิสามื้อนี้ก็ได้โอกาสมาตักบาตรพี่น้องก็เลย ออกมาตรงสวนสุขภาพพี่น้อง ชมบรรยากาศไปด้วยกัน ฝนตกดินชุ่มฉ่ำพี่น้อง อะไรต้นอะไรต้น ชมพูพันทิพย์ ชมพูพันทิพย์ โอ้ยเย็นเย็นพี่น้อง เย็นชุ่มฉ่ำพี่น้อง บ่ได้มาวิ่งเด้พี่น้อง แต่ ไปตักบาตรกลับมาก็เลยบรรยากาศดีก็เลยแวะมาย่างออกกำลังกายพี่น้อง ห้านาทีสิบนาทีก็ยังดีพอได้เหงื่อพี่น้อง ชมบรรยากาศ อากาศเย็นๆ แต่ท้องฟ้ามืดครึ้มพี่น้อง ท้องฟ้าไม่โปร่งใส กลัวฝนจะตก ไปเก็บภาพบรรยากาศ ต้นลานสวนออกกำลังกาย มาให้พี่น้องรับชมพี่น้อง อันนี้ก็ที่มหาลัยเกษตรศาสตร์บางเขนพี่น้อง น้องบ่ได้มาทางนี้โดนละพี่น้อง ไปออกกำลังกายอีกหม่องหนึ่งแต่ว่ามันยุ่งหลายพี่น้องบัดนี้ก็เลยเปลี่ยนใจมาทางนี้ เปลี่ยนใจมาออกกำลังกายฝั่งนี้ จึงได้ก็ขอบุญขอบคุณพี่น้องปองปายทุกผู้ทุกคนเด้อค่ะพี่น้อง นี่ล่ะพี่น้องบรรยากาศ ยามเช้า อยู่สวนสุขภาพพี่น้อง